พลโทรังสิกิติยานารัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบ,บกและคณะผู้บริหารเดินทางไปยังบริษสสัทสวนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือโดยมีพลตรีสุรศักดิ์สุขะกรรมการบริษัทและนายจักจามิกรประธานกรรมการบริษัทให้การต้อนรับ โอกาสนี้ได้นำคณะผู้บริหารททบ5เยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือโซลาร์ลูฟท็อปโซลาร์คาร์พอร์ตโซลาร์ปั๊มและโซลาร์วอลซึ่งติดตั้งอยู่ภายในโรงงานเฟสต่างๆโดยรอบพื้นที่สำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาเยี่ยมชมโรงงานแห่งนี้พลโทรังศีกิติยานารั์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบ,บกเปิดเผยว่าเป็นไปตามนโยบายหลักของกองทัพบ,บก ที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้แผงโซลาเซลล์เป็นแหล่งพลังงานผลิตไฟฟ้าซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยให้ประเทศสามารถลดต้นทุนการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนื่องจากค่าไฟฟ้ามีสัดส่วนสำคัญในกระบวนการผลิตทั้งภาคอุตสาหกรรมกรเกษตรกรรมตลอดจนภาคบริการต่างๆ ขณะที่ผู้บริหารบริษัทสวนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนกล่าวถึงการประสานความร่วมมือกับกองทัพบ,บกว่าพร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีของแผงโซลาเซลล์มาผลิตกระแสะไฟฟ้าโดยการนำร่องใช้สถานที่ของททบ5ติดตั้งแผงโซลารลูฟท็อปและติดตั้งอุปกรณ์จัดเก็บพลังงานเพื่อผลักดันการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหลักในอนาคตซึ่งจะช่วยลดภาวะเรือนกระจกและปัญหาโลกร้อนได้ในขณะนี้ โลกทั้งใบนะครับกำลังจะเดินไปสู่ในพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งถ้าเรามี s t ต r a g e Energy แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไฟได้ทั้งกวันกลางคืนนะครับค่าไฟเราก็จะถูกลงประชาชนได้ใช้ไฟถูกลงนะเราก็ลดการขัดดุลน,นะแล้วก็เราทำตามข้อตกลงปารีสว่าเราจะลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้ว ก็จะทราบไหมคะว่าระยะเวลาที่ททบ5จะนําระบบนี้มาใช้นีค่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในปีนก็ภายในปีนี้ครับนะครับเพราะผมก็ได้คุยกับทาง CEO แล้วนะครับของทางวินคอสนะครับท่านก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับในที่ว่าจะไปเอาททบ5ต,ตึกหรืออาคารททบ5เนี่ยเป็นสถานที่ต้นแบบนะครับซึ่งถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวาทางททบ5เนี่ยก็จะ เผยแพร่นะครับแล้วก็ประชามพันธ์ให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับว่าณวันนี้เนี่ยโลกของพลังงานเปลี่ยนไปนะภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราจําเป็นที่จะต้องหาพลังงานที่สะอาดแล้วก็ถูกนะครับให้กับประชาชนคนไทยใช้ต่อไป สำหรับบริษัทส่วนอุตสาหกรรมวินโคสจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าพื้นที่คลังสินค้าในเขตปลอดอากรปัจจุบันได้มีการขยายพื้นที่ภายในเขตปลอดอากรและนอกเขตปลอดอากรในส่วนธุรกิจไฟฟ้าพลังงานทดแทนนั้นปัจจุบันทางบริษัทมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและอาคารจอดรถทั้งหมด10เฟสและการติดตั้งระบบและอุปกรณ์ต่างๆของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นต้นแบบและเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน